โอเคนะ มาเจอกันนะครับผม
แม่ค้าแนมสตาร์ทแม่ค้าแนม comeback แล้วจ้าลูกค้า
เออ
ใครที่สนใจงานเหมานะคะวันนี้
come back
เราจัดให้วันนี้มีเกรดอะไรบ้างคะว่าขา
มาอันนี้จะพาดูก่อนเนาะเกรดแรกนะผมตัวนี้หกร้อยห้าสิบบาทนะฮะ
หกร้อยห้าสิบบาท
หกร้อยห้าสิบบาทนะครับผมลูกค้าดูเอาดูตามสภาพนะวันนี้เรามีให้เลือกสองชุดนะวันนี้กลับมาแล้วฮะงานเหมาทุกอย่างฮะกำลัง return กลับมาหมดแล้ว
ใช่แล้ว
นะครับผมคัดสรรแบบสภาพแบบจบๆลูกค้าแล้วก็สภาพ สวยรุ่นรุ่นเออรุ่นแต่รุ่นนี่คือลูกค้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาดูพร้อมกันแล้วกันแล้วกัน
ใช่ตัวนี้นะคะก็คือที่เห็นกองอยู่นี้จะเป็นเกรดหกร้อยห้าสิบบาทนะคะ
นะฮะ หกร้อยห้าสิบบาทเนาะ
ขั้นต่ำเนี่ยก็คือชุดละสี่สิบห้าคู่ลูกค้าราคาน่ารักรองเท้าสวยคัดสภาพมาให้แบบพร้อมขายนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบพี่ๆที่เพิ่งเริ่มขายหรือว่าลูกค้าประจำที่เคยซื้อกันที่ห่างหายกันไปนะคะช่วงที่แม่ค้า
ใช่ เออ อ่า
แพ้ท้องนะคะตอนที่ใกล้คลอดแล้วนะคะต้องรีบหาค่าคลอดกันแล้ว
แพ้ท้องห่างหายกันไป
นะคะไปดูกันวันนี้ว่าชุดหกร้อยห้าสิบบาทขั้นต่ำสี่สิบห้าคู่มีอะไรให้พี่ๆกันบ้าง
นี่ สี่สิบห้าคู่ก็ลูกค้าลองดูเอาได้เลยนะเอ้ยคืองานสวยนะฮะอันนี้คือคัดมาให้คือหกร้อยห้าสิบมันจะมีสองเกรดนะฮะเดี๋ยวบอกกันนะอันนี้คือเกรดหกร้อยห้าสิบนี่คือเกรดตัวบนนะของชุดนี้ก็คือหกร้อยห้าสิบบาท
ใช่แล้วเป็นตัวบนของชุดนี้และอีกชุดหนึ่งก็จะเป็นสี่ร้อยเท่าไหร่นะ
ใช่ อีกชุดหนึ่งนี่ สี่ร้อยแปดสิบพอฮะ
สี่ร้อยแปดสิบบาทก็จัดให้สี่สิบห้าคู่ต่อชุดเหมือนกัน
อันนี้คือ ใช่อันนี้คือคัดลงมาให้เพื่อที่จะช่วยช่วยตัวนู้นก็
ใช่
อันนี้ก็ส่วนมากตัวใช้งานเลยลูกค้านะครับผม
ใครเน้นตัวใช้งานก็เอาไปแค่
ตัวใช้งานแบบนี้เลย
ราคานี้พอสี่ร้อยแปดสิบบาทไปทำต่อได้แน่นอนนะคะ
นะฮะ ใช่ ครับผม เนี่ยตัวใช้งานแบบธรรมดาเลยอะบ๊วยเลยอะนะฮะ
โอ้
หนักทางบ๊วยอะนะฮะไม่มี top เลยนะอันนี้คือไม่มี top แล้วก็มี
แต่สภาพสวยหมดเลยนะ
นู่นนะฟุตซอลด้วยนะครับผมร้อยปุ่มก็มีบ้างนะฮะฟุตซอลร้อยปุ่มมีปนไปด้วยคือแบบ
อันนี้สำหรับ
อันนี้คือ ราคาถูกก็ตามตามราคาไป นะฮะประมาณนี้ก็คือใครอยากเล่นตัวนี้ก็คือเหมาะสำหรับหน้าร้านแล้วก็
ใช่ หน้าร้านได้สนามฟุตบอลได้อะไรได้แต่ว่าตอนนี้เขาปิดใช่ไหม
แต่หน้าร้านตอนนี้ ยากนะ หน้าร้านตอนนี้ก็คือไม่มีคนเข้าอยู่ดีหรือไม่เอาไปขายถูกได้
ออนไลน์ถูกๆได้
ใช่ห้าร้อยหกร้อยอะไรเงี้ยขายได้ลูกค้ากำไรคู่ร้อยสองร้อย อะไรเงี้ยเน้นไว
เน้นไวเน้นใช้งาน
นะฮะ ใช่ผมเน้นไวแล้วก็สวยอะดูดิ
ก็เลือกสรรสภาพให้พร้อมใช้งานนะคะ
นะ ประมาณนี้ นะครับผมอันนี้ก็มีนี่ก็ได้ฮะแล้วแต่เนาะ
อ่ะมาดู มาเริ่มกันที่เกรดหกร้อยห้าสิบก่อน
แล้วก็ ใช่หกร้อยห้าสิบมาดูกันมีอะไรกันบ้างนะฮะ หลักๆเลยนะครับผมลูกค้าก็เป็นตัวหกร้อยห้าสิบนะฮะจะเป็นอย่างที่ร้านเราขายนะฮะลูกค้าอย่างนี้ก่อนมาตรฐานร้านเราขายก็คือหกร้อยห้าสิบบาทขึ้นไป นะครับผมลูกค้าดูเอานะหกร้อยห้าสิบบาทขึ้นไป
บางคู่เกินอ่ะ
แล้ว ใช่ไอ้คู่เกินเยอะแล้วอย่างบางตัวนะฮะถ้าเกิดว่าสมมติมันขายมันขายเหลือขายหมดนะลูกค้าเซลล์ตอนหลังเนี่ยก็คือ ได้อะ ก็คือเซลล์เท่าทุนไปเลยก็ได้นะครับผมอะไรอย่างนี้
ใช
เออนะฮะโหใหม่คิดดู
ก็จะเป็นตัวที่สามารถขายได้ในราคาหกร้อยห้าสิบบาทขึ้นไปอยู่แล้วเนี่ยค่ะคือราคาเกรดเนี้ยทำแบบ
ใช่ มันก็
หญิงแต้วชอบขายมากอะเกรดเนี้ย
ใช่มันก็จะมี top ปนไปด้วยนะครับผมหกร้อยห้าสิบนะมี top มีรอง top ปนไปหมดเลยนะครับแต่ว่าไอตัวเออสี่ร้อยแปดสิบนี้ไม่มี top แล้วก็ไม่มีรอง top เลยทีเดียว
ใช่แล้ว
นะฮะหุ้มคอก็มีไปนะครับผมสี่สิบห้าคู่ขั้นต่ำนะฮะสี่ห้าคู่ แล้วก็
วันนี้ก็จะเปิดให้เหมาก่อนนะคะสำหรับ
ใช่
ลูกค้าที่สอบถามกันเข้ามานะคะก็น่าจะได้ไม่ถึงสิบไม่ถึงสิบคนน่ะ
เหมาก่อนอ่ะ สิบคนเออ
น่าจะได้ไม่ถึงสิบคนนะคะสำหรับโหลูกค้าถามมาเยอะมากนะนี่ถ้าไม่ติดว่าน้องแต้วต้องไปสอบทหารนะ
นะ ใช่
จัดปีกแน่นอนแต่ว่าทีนี้
เออ จัดปีกใช่ไหม
หลายอย่างเราก็เลยอาเปิดเหมาให้ก่อน
ไม่คุณแม่มันเหลือสิบวันก็จะคลอดแล้ว อันนี้คือเปิดเหมาให้ก่อนแต่ว่าถ้าไม่มีใครเหมาไม่เป็นไรนะฮะปีกเหมือนเดิมครับผมลูกค้าลูกค้าปีกไม่ต้องเสียใจนะเดี๋ยวมันจะ
<laughs> อ่ะเดี๋ยวมีปีกให้
ของจะเข้ามาอีกเรื่อยๆนะฮะผม นะของเดือนหนึ่งนะฮะมีเยอะแน่นอนนะต่อไปนี่คือโปรเจกต์ใหญ่เลยนะฮะลูกค้าเราก็
ใช่แล้ว come back come back
เออเป็นงานที่นะครับผมเรานำเออเอาเอาเข้ามาเองดีกว่านะฮะเออ
ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าลูกค้าคุ้มมากอันไหนที่คิดว่าไม่คุ้มแม่ค้าแนมไม่เอามาอยู่แล้วนะคะ
ก็ เนี่ย เนี่ยถ้าเกิดไม่มีใครเหมานะลูกค้าหกร้อยห้าสิบนี่ผมแบบดูดิ
ไลฟ์สดกันมันนะ
เจ็ดห้าแปดห้าเก้าห้า นะครับผม พันสองพันสามอะไรก็ว่าไปโอ้โหแบบหยิบขึ้นมานี่แต่ละคู่นี่แบบ เออมันก็มีแต่กำไรอะลูกค้าแล้วก็
เห็นของแล้วอยากขาย
นะ มันก็เนาะแนมดูดิหกร้อยห้าสิบต้นทุนนะฮะ
ใช่
เนี่ย
ต้นทุนเท่านี้คือไปต่อง่ายสบายมาก
เอออย่างตัวเนี้ยอะ เท่าไหร่ถ้าเจ็ดห้าไม่ออกนี่หกห้านี่คือปิวนะครับผม สีนี้ตัว เออใช้งานอะไรอย่างนี้
และสภาพแต่ละคู่ก็คือแบบสวยๆเลยนะ
นะครับผมแข่งกันไลท์ เออสวยไม่น่าดูดีลูกค้าเนี่ย อ่า
ใครที่สนใจนะคะสามารถติดต่อขอมัดจำเข้าคิวเข้ามาได้เลยนะคะ
เนี่ย นะครับ
มัด
คือสิบคนพอ
จำ ขั้นตอนเหมือนเดิมไม่เกินสิบคนแน่นอนสำหรับสินค้าชุดนี้เพราะว่าจำนวนที่มามันมันมันมีไม่เท่าไหร่
เพราะว่า มันมันมันไม่ค่อยเยอะนะครับผม
ไม่ค่อยเยอะก็ให้แบ่งๆกันไปเนาะ
ผมแหวกให้ดูมาผมแหวกให้ถึงพื้นเลยมา เออเอออันนี้แหวกให้ดูถึงพื้นเลย
ให้แบ่งๆกันไปนะคะเพราะว่าลูกค้าถามกันเข้ามาเยอะจริงๆแล้วแม่ค้าแนมก็แบบว่าเบรกไปนานในช่วงที่ตั้งครรภ์นะคะ
เออเบรกไปนานนะครับผม
ใช่
นี่โอ้โหดูดิ
ใครที่สอบถามเข้ามานะสนใจติดต่อขอมัดจำได้เลยแล้วก็
โอ้โหนะฮะอันนี้คือสุดมือ
จัดเสร็จเราก็จะไลฟ์สดให้หรือไม่ก็ถ้าใครไม่สะดวกไลฟ์สดเดี๋ยวส่งรูปให้ส่วนตัวไปสำหรับคนที่มัดจำเข้ามานะคะใครที่มัดจำเข้ามาแล้วก็เดี๋ยวตามคิวเลยนะคะแนมเปิดให้เลือกพร้อมกันว่าใครจะเอาชุดเลขที่เท่าไหร่อะไรยังไงนะคะ
นะฮะ
พี่ๆที่มัดจำเข้ามาแล้วก็เดี๋ยวรอคิวรอเพื่อนๆเราแป๊บหนึ่งนะคะ
มีสิทธิ์เลือก เออแต่ก็ไอไอชุดเนี้ยห้าวันแล้วกันเนาะขอห้าถึงเจ็ดวันนะครับผมลูกค้า
ใช่ใช่เพราะว่าเดี๋ยวจะเจมี
เออเดี๋ยวเดี๋ยวสปาให้ทุกคู่ก่อนนะครับผมแล้วก็ เออสปาให้ทุกคู่ก่อนนะครับผมแล้วก็รอ
ราคาหกร้อยห้าสิบมีสปาให้ก่อนส่งนะคะ
รออีกนิดนึงนะฮะรอของอีกนิดนึงด้วยนะครับผม นะฮะโอ้โหหนัง นุ่มนิ่มนุ่มนิ่ม
ใช่ไหมอ่ะ
เนี่ยประมาณนี้
ตามนี้นะคะใครที่มาจำเข้ามาแล้วรอเพื่อนแป๊บหนึ่งอ่ะไปดูสี่
โอ้ไม่ได้ present สี่แปดเลย
สี่ร้อยแปดสิบสำหรับพี่ๆที่
เอออ่ะอ่ะ วนไปทางสี่ร้อยแปดสิบอีกนิดนึงแล้วกัน
อ่ะได้ได้ได้
นะฮะ อ่ะประมาณนี้นะผมลูกค้าแคปภาพหน้าจอทาง inbox ด่วน
เพราะว่า อันนี้หกร้อยห้าสิบบาทสี่สิบห้าคู่นะคะต่อไปเดี๋ยวไปดูสี่ร้อยแปดสิบบาทสี่สิบห้าคู่กัน
เอออ่ะ นี่นะผมก็เอาได้นะผมไม่ใช่ไม่แนะนำนะอยากก็ถ้าถ้าลูกค้าอยากได้ก็ได้
ใครที่เน้นตัวใช้งานนะตัวนี้คุ้มมาก
นะฮะ ตัวใช้งานก็อันนี้ก็คือใช้งานธรรมดาเลยนะครับผม ในอย่างตัว
เน้นใช้งานเน้นที่แบบลูกค้า
ตัวเอ่อ
budget มีไม่เยอะ
บวยอะไรเงี้ยลูกค้า
นะคะ ใครที่แบบลูกค้าชอบมาถามว่าผมขอสตาร์ทถูกๆเอาตัวนี้ไปเลยขายได้แน่นอน
ก็ หกเนาะก็มันก็ลดมาร้อยเจ็ดสิบบาทต่อคู่
แบบ
หรือก็เพิ่มไปเพิ่มไปร้อยเจ็ดสิบบาทเออ
สมมติลูกค้าถามมางบงบไม่เกินห้าร้อยพี่มีไหมอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเอาตัวนี้ไปขายเลย
ใช่ไหมได้กำไรตั้งยี่สิบบาท
นะคะ อย่างน้อยยี่สิบบาทกำไรแต่ว่าจริงๆขายได้เกินนั้นมันเกินนั้นนะคะ
เออเนี่ยเอ้าสิบเอ็ดโปรนี่นะฮะแต่มันเป็นตัว
อย่าถามสิบเอ็ดโปรใครจะขายสี่ร้อยแปดสิบบาท
เออใช่ไหม นี่ตามมดอะไรก็ยังอยู่นะครับผม
ใช่นะคะ
นี่นะฮะประมาณนี้นะครับผม ฟุตซอลมีนะมีฟุตซอลร้อยปุ่มนะฮะตัวนี้มีฟุตซอลร้อยปุ่ม
สำหรับงานสี่ร้อยแปดสิบ มีฟุตซอลร้อยปุ่มไปด้วยแต่ว่าถ้าเป็นสตาร์ทหกร้อยห้าสิบนะคะสตาร์ทล้วนนะคะ
ใช่ แต่อันเนี้ยไม่มีฮะ สตั๊ดล้วนนะผมไม่มีฟุตซอลไม่มี โควิดผสมไปแน่นอน
ไม่มีโควิด อ่ะ
เออโอเค
ใครสนใจงานไหนติดต่อมาทางแชทนะคะแล้วก็ติดต่อขอมัดจำแนมให้สิทธิ์เลือกตามคิวนะก็เดี๋ยวเปิดเปิดให้เลือกพร้อมกันนะคะสำหรับชุดไหนที่เอ่อสินค้าจัดเสร็จให้เลือกพร้อมกันนะคะ
โอเค ประมาณนี้ สวยอะ เหมือนเปิดศักราชใหม่เหมือนมาขายหายไปประมาณสามเดือนแล้วก็มาขายเริ่มมาขายใหม่ลูกค้าใครที่พลาดชุดนี้นี่คือเหมือนพลาดอะไรสักอย่างหนึ่งในชีวิตไปเลย นะฮะโอเคฝากไว้เท่านี้ครับผมลูกค้าสำหรับวันนี้นะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ